M X.
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มนักศึกษากฎหมายภาคปฏิบัติ หรือเรียกสั้นๆว่ากศปนะคะ ก็พามาเยี่ยมชมสถานที่ที่เราจะทำค่าย2นั่นคือโรงเรียนบ้านแม่เย็นอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเชิญชมข้างในได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนบ้านแม่เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูสถานที่สำคัญของโรงเรียนนะคะ เชิญชมได้เลย ที่แรกนะคะก็คือสนามเด็กเล่น ซึ่งน้องๆเนี่ยเขาก็จะมาเล่นกันในเวลาพักแล้วก็รอรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีน้องๆเขาอยู่เยอะแยะอันนี้เป็นเด็กอนุบาล นะ สถานที่ต่อไปนะคะก็คือโรงอาหารค่ะโรงอาหารอยู่ทางนู้นถ้าเพื่อนๆเห็นอาคารสีขาวๆในกล้องแล้วนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่น้องๆเขาจะรับประทานอาหารทุกๆชั้นปีนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คืออาคารเรียนโรงเรียนเนี่ยก็จะมีแค่อาคารเดียวนะคะนั่นก็คืออาคารทางนี้เป็นอาคารใหญ่อาคารเดียว ซึ่งเรียนตั้งแต่อนุบาล1ถึงชั้นป.6 นั่นเองค่ะ ส่วน ห้องสมุดนะคะ ก็อยู่ด้านล่างของอาคารไม้ทางนู้นนะคะ ตรงที่รถจอดอยู่ นะคะ ก็เป็น ห้องสมุดนะคะ ชั้นล่างชั้นเดียวนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะ ของโรงเรียนบ้านแม่เย็นที่เราจะมาทำค่าย2ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนเนี่ยอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงนะคะ ก็ขอเชิญชวนที่ บ้านแม่เย็นที่จังหวัดลำปางนั่นเองนะคะเรียกมานี่มานี่มานี่ บ๊ายบายให้กล้องหน่อย1 2 3บ๊ายบาย โอเค
หลังจากที่เราเมื่อกี้ได้เรา ไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศในโรงเรียนเนาะเราก็จะเห็นมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยบาดแผลที่มือพี่ที่เท้าเนี่ย แต่คนอาจจะแบบสงสัยว่าทำไมเกิดจากอะไรถึงไม่สงสัยก็อยากพูดนะ ไม่ได้อยากพูดไงอยากให้รู้ว่าเป็นอะไรพอดีไปปีนนี่มา ปีนกำแพงปีนหลังคาไปรื้อมาเพื่อให้เรามาสร้างใหม่สีเนี่ยก็ไปขูดขูดขูดเราจะได้แผลมาอะไรเงี้ยเพิ่งไปเข้าอนามัยมา เนาะ เราก็เลยสามารถ <laughs> เราก็เลยสาระกันมามากแล้วเนาะ เอาสู่โหมดจริงจังดีกว่า เราจะมาพูดถึง จุดประสงค์ของค่ายเนาะจุดประสงค์ของค่ายว่าค่ายเนี้ยจุดประสงค์อ่ะ มันอยู่ที่ไหน เราก็จะได้คำตอบว่าจุดประสงค์เนี่ยมันอยู่ที่แถวเซ็นทรัลเวิลด์
บ้านั่นมันลาดดำเนินเฮ้ย นั่นมันลาดประสงค์
อ๋อ จะแก้มุกก็แก้ผิดเนาะ จุดประสงค์เมื่อกี้เป็นมุกล้อเล่น ก็จุดประสงค์ของค่ายนี้ที่ต่างจากค่าย
รอยเหี้ยอะไร
แรกที่ไปจัดที่แม่มอเนาะส่วนหนึ่งก็คือแม่มออาจจะเป็นเน้นทางด้านภาคทฤษฎีภาคอะไรพวกนี้แต่ว่าในค่ายนี้เราจะลงชุมชนจริงๆเลยเราจะได้รู้ว่ากฎหมายเนี่ยเราเรียนในห้องเรียนกับนอกห้อง
สีมึงไม่พูด
มันจะเป็นยังไงเวลาเราเจอผู้คนเนี่ย ที่เราไม่รู้จัก เราจะต้องปรับตัวเข้ายังไงเราจะทำอะไรได้เพื่อสังคมบ้าง ได้บ้างนอกจากการเรียนในห้องแล้วไปประกอบวิชาชีพเพื่อมาหาเลี้ยงตัวเองก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาร่วมค่ายกศปครั้งนี้ที่หมู่บ้านแม่เย็น อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย